อ๋อ อันนี้นะครับผมจะลงวันเดียวสองคลิปนะ คลิปที่แล้วนะครับเป็นการรีวิวตัวละครนะครับ ขอโทษนะครับที่ลืมบอกว่าจะจบตอนไหน ตอนนี้ก็จะพามา แนะนำให้รู้จัก แอปนี้นะครับ แอปที่เขาไว้ถ่ายคลิปก็คือ แอปนี้เลยนะครับ แอปตัว M นะครับ อันนี้เพื่อนผมแนะนำมานะ คือแค่คุณเข้าไปใน Google หรือ Play Store นะครับ เราก็พูดเลยว่าแอปถ่ายคลิป แล้วเราก็ค้นหาแอปนี้กด แล้วเราต้องเข้าไปตั้งค่าว่าอนุญาตหรือเปล่า ก็จบเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะพามา เล่นเกม Battle Cat นะครับ เกมเก่าเกมเดิมนะ ก็ เดี๋ยวเกมหน้า เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ จะพาไปเล่นเกมนอนสู้ผีนะ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ผมจะอัดเรื่อยๆเลย คลิปหน้าเดี๋ยวพามาเล่นเกมนอนสู้ผีนะครับ อันนี้ก็เล่น อันนี้ก่อนนะ ใครแล้วมีแอปทำลายเปอร์เซ็นต์คนรักด้วย ใครอยากให้ผมทำลายเปอร์เซ็นต์คนรัก แล้วอยากให้ใครกับใคร ก็แชทมานะครับ ก็จะกดเข้าไปในเกมเลย ตอนนี้ก็จะไม่เล่นแบบฮาวายนะ ไปเรื่อยๆ เริ่มเลยนะครับ ฝั่งศัตรูนะครับ ก็มาดูนะ ฝั่งศัตรูเขาจะเป็นแบบนี้นะ เราก็จะเป็นแบบนี้นะจะไม่มีกดไปก่อนนะถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ เพราะผมแบบเรื่องลิขสิทธิ์ที่สุดแล้ว นะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ชอบเสียงผมก็จะปิดให้นะครับ ปิดเสียงไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่าถ้าเปิดเสียงผมกลัวทุกคนจะรำคาญนะครับ เราก็จะกดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วกด ไลค์ด้วยนะครับอันนี้ก็บอกท้ายคลิปเลยนะว่าท้ายคลิปผม กลัวผมลืมนะครับ ก็เลยบอกว่าอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง และอย่าลืมปรับเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ เริ่มเลยนะ ถ้าทุกคน แล้วต่อจากคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นนอนสู้ผี ต่อจากคลิปนอนสู้ผี ใครมีคำถาม คิว แอนด์ เอ ก็เดี๋ยวทำคลิปคำถาม คิว แอนด์ เอ ให้นะครับ ถ้าใครมีคำถาม ก็อย่าลืมเม้นกันมาเยอะๆนะครับ อันนี้นะครับก็ต้องเป็นของศัตรูแล้วนะ ถ้าเกมหน้าศัตรูน่าจะมาเยอะนะครับ ใครอยากเห็นอะไรอะไรให้เดี๋ยวผมจะพยายามเขียนให้นะครับ ถ้า อ่าถ้ายังจะไม่ใส่ผม อันนี้ก็จะ มาแนะนำให้ทุกคน ให้ดูนะครับก็ให้ อันนี้ก็ เยอะเลยนะ ก็ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ จะมีสตรีมเสร็จดีครับด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ stream นะเพราะว่ายังไม่ทันได้โหลดมาเลยตอนนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับผ่านมาแบบก็ห้าร้อยนาทีครับตอนนี้ก็จบแล้วนะ โอเคนะครับ บาย โอเคนะครับ พอเล่นด่านนี้เสร็จนะครับ ก็จบคลิปเอ้ยเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปด้วยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมปรับไปทั้งหมดด้วยนะครับ สวัสดีครับ